ทำไมเสียงดังแก้วแก้ว
กินเยอะๆนะข้าวอะ
กินสักคำ ไม่อยากกินสักคำเลย
กินอะไรติดคอ
แต่ไก่
ไข่อะไรไก่
ว่าไก่นี่แหละตัวเองหูไม่ดีเอง กินแต่ถั่ว อะไร
แต่แห้ง
เอาเป็นสูตรเหรอ เป็นสูตร
เลือด ไม่กินจุดแล้วเลยว่ามีขี้ไก่
ไม่มี
ไอ้วันนี้ อยู่ในคลิปข้าฝากว่ามีขี้ไก่อยู่ไหม แต่หนู ใช้ลงมาไล่จากนู้นมาตรงนี้
กิน ให้ สนุกสนานกินเยอะๆเลยก็
นั่นกินไก่สามชิ้นอิ่มแป้แล้วมันจะกินอะไรบ้าง อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ฝั่งแมงเม่า
ต่อสูตรมันเหรอ
ไม่ฝั่งแมงเม่า
อ๋อเหรอ
แมงเม่าแมงเม่าแมงเม่าไม่จีไม่จีไม่จี กูจีจีเป็นตุยดิ ดูดิ ตัวแล้วอ่ะว้าวว้าวว้าว
อะไรมันจะล้มลูกมันจะล้ม
เออ ก็เพื่อนมันค่อยๆลงมาเพราะว่ามันเห็นคนถ้ามันเห็นคนมันจะวิ่งหนี ใช่ซึ่งไม่ที่กลัวคนนะ แต่ว่า ไอ้เราไม่กลัวคน เรามีแต่ไล่ตาม
ตามอย่างเดียวเลยนะ นี่ รังมากที่สุดในโลกเลยเนี่ย ดึงกางเกงขึ้นหน่อยเห็นตูดหย่อน
แกสะ
ตัว มันจะเหม็นคนผ่านก็เห็นมันจะเหม็นที่เหม็นมันก็อยู่
นี่จ๋า
เออ นี่ที่เหม็นเรา
ฮัลโหล แม่จะเป็นมี
ไม่ อะไร มันสูงมันเอาไม่ถึงหรอก เดี๋ยวลงมาแล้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 ว
หลงทำอะไร
เห็นไหม มันกินไม่ลงแล้วขนาดไก่มัน
ไปโรงเรียนใหญ่กลับมาเสียงแจ้วแจ้วเลยนะ
เมื่อเช้านี่ว่าสิละ มองจาก เอาเขายังมันมาใส่บาตร เฮ้ยเขาก็หนีของ เป็นยังจะบ่ลุกไปเดา
อันนอนบ่หลับก็จะ ตะเวน
ว่าสิลุกไปได้กับบ่ลุกว่าสิลุกไปได้กับบ่ลุกมองจากก็เอาพยมันมาใส่บาตรโอ้ยเขาก็หนีของ
จะได้กับบ่หลับ ก็หูเมียนะ ลืมเตือน นั่นน่ะ มันก็มีเพื่อนที่ทานเขาเริ่มก่อนไม่สมควรหลาย
บ้านเฮ็ดไปรถที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดบ้านเพิ่นสิถึงนิมนต์เนาะ เฮ็ดไปรถว่าซั่นว่าก็เลยมาขัวหมูไว้ หั่นจังได๋ไว้กิน แล้วเราจะมาล้วนมาเฮ็ดใหม่ วันนี้ เขาคนชวนอยู่ก็ บอกหมูเฮ็ดแรงดีว่าซั่นน่ะ เอาจะมาเตือนทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้ มองจับเดี๋ยวบางอย่างนี่บางอย่างเอาไปนิมนต์มาใส่
เมาเรา
โอ้ เออ เออ เอามันกินขยำแล้วมันขยำแล้ว
ขยับ
เออจะครบแล้ว เล่นกันไม่แรงมาก
จ้า ตัวไม่กิน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เก็บให้หนูที่ตรงไหนคะ ใครล้างสูตรให้หนู เออเดี๋ยว
ดูล้างจากข้างหลัง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากไปอาบน้ำก่อน มันจะลง ไอ้หลงไอ้หลงท้องมันแน่นมันแน่นมันกินเยอะลูกท้องมันป่องมันกินไม่ได้หรอก
มันก็เลยไปเล่น
มีท้องมันไปว่าได้สวดเอากล่อง เอาไก่ซื้อโค้งไก่
เดี๋ยวดูนี่นะ
จ้ะ โอ้ โอ้โอ้มันจะล้มเข่าแตกนะคะ ไปโรงเรียนคุณครูจะบอกว่าเอ้า ทำไมเข่าเป็นแบบนี้โน่นโน่นโน่นเข่าก็ลงโน่นโน่นเจ็บเจ็บไม่เอาไม่เอาเข่าได้ ได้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  ได้ เอาอยู่ทำมันหนึ่งไม่ท้องมันป่องมันอยู่ยากเห็นไหมกินเยอะเกิน ไม่หลงเอ้ยทำไมจะกินเยอะแบบนี้ล่ะ
I love you กินเลย กินเลย
ที่ไหน ไม่เหรอ
ใช่
แม่ ไปละ เอา อะไรก็ไม่รู้ เหี้ยแตกเก่งมาเลย หน่อยหน่อย หน่อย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  อะไรนะ ปู่พี่ว่าทำไมไม่ปิดให้ล่ะ
ก็
เปิดมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
It's okay, It's okay.
อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ไม่ออกถนนออกไปเรื่อยๆมันเลย ลูกเปียกหมดเลย ไปกินน้ำเยอะๆลูก ยำดอกไรกินน้ำได้หลาย กินมันไปเลยแมงเม่าก็ยิ่งอร่อย ไม่ได้กินด้วย
ไม่มีแมงเม่า
เออย่าพูด
วิ น้ำเริ่มน้อยขึ้นแล้ว
อย่าเอามือจุ่มเยอะเลยนะ
ที่เขาจะนอนบ่ได้ เพื่อนนอนบ่ได้เลย เที่ยงคืนนี่ค่อยได้นอนมันเอายังกันดอกกันเนี่ยเอา
ของไม่ได้ขายเลย อัน ลาบไก่เนี่ยใหญ่แล้วไม่กินเลยมันไม่ดอก